ห้าวิ หนึ่ง ไป สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ohbigz Channel นั่นเองนะฮะ แล้ววันนี้เราอยู่กับเกม Monster Hunter Now นั่นเองนะฮะ โอ้โห เรียกได้ว่าช่วงนี้ผมเล่นโคตรติดทุกคน ทุกคืนน่ะคือผมออกไปวิ่งออกกำลังกายเว้ย แล้วก็ตอนกลางวันถ้าเจอมอนแบบดีๆเนี่ยผมก็ออกไปเซเว่นด้วย เล่นโคตรเพลินอย่างติดนะฮะ แล้วแน่นอนครับผมภาคนี้ผมก็กลับมาเล่นธนูอีกแล้วนะฮะ เป็นนักธนูอัจฉริยะนั่นเอง โห เล่นโคตรมันทุกคน ตอนแรกผมนึกว่ามันจะแบบไม่เท่าในคอมเออแต่จริงๆมันก็ไม่เท่าหรอก แต่ว่ามันก็มันก็สนุกอะแล้วก็วันนี้ครับผมผมจะมาตี Diablos ครั้งแรก <laughs> คือผมยังไม่เคยเจอมันมาก่อนเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะมาตีมันนี่แหละ แต่ว่าก่อนที่จะไปตี Diablos เนี่ยผมจัดการเจ้าปอลูมูตัวนี้ก่อน เดี๋ยวจัดไปเลยหุยจริงๆค่าของสวมใส่เราไม่ถึงด้วยนะทุกคน แต่ไม่เป็นไร เชื่อว่าเราทำได้ทุกคน ต้องหาจังหวะดีๆนะ เวลาเล่นธนูเนี่ย ชาร์จปั๊บ ปั๊บ สไลด์ยิงป้าบป้าบ มันหมุนตัว อันนี้ห่างไม่โดนนะ ป้าบป้าบ อุ้ย โอ้โห เมื่อกี้หมับก็ให้ อันนี้ห่างไม่โดนนะ <laughs> เมื่อกี้ผมนึกว่ามันจะใช้อีกท่าหนึ่งนะ ปึ๊บ ปึ๊บ สังเกต สังเกตมุมมัน ค่อยๆสไลด์ยิงไปเรื่อยๆ หาจังหวะนะ หาจังหวะ ปึ๊บ ของผมมันเล่นธนูแบบหัวกระจายนะ พยายามประชิด ประชิดตัวมอนให้ได้ แล้วมันจะยิงแบบดีนะฮะ ขออีกจังหวะเดียว ขออีกจังหวะเดียว อุ๊ย เอ๊ะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ ปิดด้วยอันติเลยแล้วกัน มาดีครับน้อง มาดีครับน้อง จริงๆกะเก็บอันติไว้ยิงใส่ Diablos มากกว่านะ แต่ว่าไม่เป็นไร ใช้ใช้ไปเถอะ โอเค เรียบร้อยครับผม ห้าดาวผ่านไปหูได้ shell ด้วยกับ webbing นะ webbing อันนี้เอาไว้ craft ธนูต่อได้ โอเคอ๋อแล้วก็ผมลืมสอนเลยวิธีในการ dash ในการใช้ธนูนะฮะอ่าเดี๋ยวผมจะบอกคร่าวๆก่อนวิธีการ dash การชาร์จเนี่ยก็คือจิ้มจอค้างไว้มันจะเป็นการชาร์จนะฮะ เดี๋ยวผมทำให้ดู อ่ะ จิ้มจอค้างไว้ จิ้ม ชาร์จหนึ่งชาร์จสอง แล้วก็ dash ยิง เห็นปะ dash จะนับเป็นหนึ่งชาร์จทุกคน การ dash ก็คือปาดไปด้านขวา กดค้างไว้ แล้วก็อย่าเพิ่งเอานิ้วขึ้น ปาดไปทิศทางที่เราต้องการจะไปนะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ด้านหลัง ด้านซ้าย ด้านขวาได้หมดเลยนะฮะ แล้วจำไว้ว่าการ dash คือหนึ่งชาร์จ เพราะฉะนั้นเวลาผมยิงเนี่ยผมก็จะชาร์จกิ้ง กิ้ง แล้วก็ dash มันก็จะได้อีกกิ้งหนึ่งแล้วค่อยปล่อยนะฮะ เพราะว่าถ้าเราแบบกิ้งธรรมดามันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ปะเนี่ยพอเราหามุมได้หาจังหวะได้ปุ๊บเนี่ยเราก็จิ้ม กิ้ง กิ้ง dash ปล่อย อ่า อะไรประมาณนี้ มา ถึงเวลาสำคัญแล้วทุกคน ไอตัวนี้เป็นตัวที่สู้สนุกมาก ตอนที่ผมเล่น Monster Hunter World นะ มา เจ้า Diablos โอ้โห ตัวโคตรใหญ่ทุกคน แล้วก็มันแพ้มังกร แพ้สายฟ้านะฮะ แพ้น้ำแข็ง แต่ว่าเราใช้ธนูพิษนะฮะ คนที่เล่นเกมนี้แรกๆเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องไอ้ตังไม่พอ ของผมก็เหมือนกัน มาเริ่มเลยแล้วกันเนอะ แรกๆเนี่ยเราต้องสังเกต move มอนก่อนนะฮะ เราต้องดูว่ามันมีท่าโจมตีอะไรบ้างอย่าเพิ่งแบบเพราะว่าไอชุดธนูของผมเนี่ยมันเป็นชุดเกราะอ่อนโดนมอนตีทีเดียวแม่งก็ตายแล้วอะ ปึ๊บปึ๊บ ค่อยๆค่อยๆใจเย็น โอ้แต่ถ้าเราช้าเนี่ยเราจะ เราจะเวลาหมดนะฮะ ปาบปาบหุยมันมุดลงไปแล้วมุดลงไปแล้วมุดลงไปแล้ว โอเคได้อยู่ ถ้าเป็นภาคในคอมเนี่ยแม่งหลบยากเหมือนกันนะไอ้ท่ามุดเนี่ย โอเค ถ้าไม่ใช่เดียโบดำเนี่ยมันจะไม่สามารถ track ตามที่เราหลบได้ใช่ไหม อุ้ยอุ้ยเกือบโดน เขายังไม่หักนะฮะ อุ้ยแดดหลบไม่ได้นะบางทีถ้าเราแดดถูกจังหวะเนี่ยมันจะหลบไอเสียงคำรามมอนได้ เกรดผมยังไม่เต็มเหลือยี่สิบ ยี่สิบวิทุกคน เฮ้โดนลม แม่งเอ้ยเหลือสิบสองวิทุกคน ห้าวิ หนึ่ง ไป โอ้แม่งไม่ทันจริงๆเมื่อกี้มันตายแล้วนะทุกคนเมื่อกี้ถ้ามันโดนดอกสุดท้ายตายแล้วโอ้โหเสียดายเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอ้โห แม่งเอ้ยนิดเดียว ulti มันเพิ่งเก็บจนครบนะฮะถ้าเรามี ulti ตั้งแต่ต้นเนี่ยผมว่าได้ทุกคนเอาใหม่จริงๆมันไม่ได้น่ากลัวเท่าที่คิดนะมังกรบางตัวเนี่ยมันมีท่าแบบอยู่ดีๆแม่งก็ตีแบบด้านข้างโดนอะแต่ไอตัวนี้รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยมันตีไม่โดนด้านข้าง เราเริ่มยิงมันนะ ชึบโหแต่มันชอบแดดไปไกลดิ เฮ้ยโดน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 อุ้ยเกือบโดน เฮ้ย จริงๆถ้าเรา กิ้งตัวตลอดเนี่ยก็จะไม่โดนเนาะ ฮึบ โหแล้วเมื่อกี้เราเสียเกตอันติไปด้วยนะที่เรายิง สามสิบสองวิทันปะ ทันแหละ ผมใช้เลยแล้วกันเดี๋ยวไม่ได้ใช้ไม่ใช่อะไร โอเคเรียบร้อยครับผมสวยงามไอ้ท่า ulti เนี่ย Dragon Pierce เนี่ยมันจะยิงทะลุไปตรงๆเลยนะฮะถ้ายิงเข้าส่วนหัวก็คือไปทั้งตัวโดนยันหางอ่ะโอเคครับผมเรียบร้อยนะฮะได้ชิ้นส่วนอะไรมาบ้างอ่า Tail Case Shell Fang โอ้โหไม่ได้ชิ้นส่วน rare เลยฮะเพราะว่าเราทำเวลาได้ไม่ดีด้วยนะฮะเป็นไงทุกคนสนุกไหมแล้วก็อาวุธอื่นๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าสนุกไม่แพ้ในคอมเลยนะเอาตรงๆตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยตอนแรกผมนึกว่ามันจะแบบตัดฟังก์ชันไปเยอะอย่างถ้าเราเล่นไอ้ดาบคาตานะมันก็จะมีเคาน์เตอร์ด้วยดาบใหญ่ก็จะมีชาร์จยิงอะไรเงี้ยถือว่าภาคนี้ผมว่าทำมาได้ดีเลยนะเอาความสนุกเอาจุดเด่นของอาวุธแต่ละชนิดเนี่ยมาต่อในเกมมือถือได้แบบค่อนข้างลงตัวเลยแหละ chapter ต่อไป chapter สิบสองแล้วนะฮะเมื่อไหร่จะเจอลาทารอสวะเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวผมอุ้ยเดียโบมาเกิดข้างๆเลยทุกคนสั่งสอนอีกสักทีไหมเอ้ยเดี๋ยวผมสั่งสอนในตัวนี้ก่อนสั่งสอนไอตัว อาจารย์นัทก่อนมา ไออาจารย์นัทเนี่ยผมแนะนำนะว่าเวลากลิ้งอ่ะกลิ้งออกด้านซ้ายทุกคนมันจะตีเราไม่โดน ถ้ากลิ้งออกด้านขวาเนี่ยท่านี้คือโดนเราแล้วเมื่อกี้ โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ชาร์จชาร์จ ถ้าเรากลิ้งออกด้านซ้ายเนี่ยคือแบบไอตัวเนี้ยคือ easy เลยทุกคน ตอนแรกผมผมถนัดกลิ้งด้านขวาไงแล้วแม่งโดนโดนแบบรัวๆเลย เห็นปะกลิ้งด้านซ้ายคือแบบแทบไม่โดนมันตีเลย ลองดูนะฮะเรียบร้อยยิงขาไปเรื่อยๆอันนี้คือเหมือนเราเข้ามาเก็บเกรด ulti ด้วยนะ เราจะได้มีเกรด ulti ไปยิงไอตัวเดียโบต่อก็มาถึงเวลาของใหญ่อีกตัวแล้วนะไอเดียโบนี่แม่งสู้สนุกนะทุกคนทั้งในคอมแล้วก็ในมือถือผมก็ถือว่าสู้สนุกเหมือนกันจริงๆค่าพลังที่มันต้องการเนี่ยคือสามร้อยสิบแปดแต่ค่าพลังเราตอนนี้สองร้อยเจ็ดสิบแปดนะเรียกได้ว่าเน้นหลบหาจังหวะยิงเอาคือถ้าเราโดนมันตีอ่ะ one shot เลยนะทุกคนเพราะว่าผมโดน one shot ตั้งแต่ไอตัวก่อนหน้านี้แล้ว เฮ้ยไอชาร์จหลุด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 โอ้ยอุ้ยเกือบโดน อุ้ย โดนเรียบร้อย one shot เลยเห็นว่าทุกคน คือเวลาผมเล่นไปด้วยอัดไปด้วยเนี่ยเดี๋ยวรอรอให้มันขึ้นมาก่อน คือเวลาผมเล่นไปด้วยอัดไปด้วยเนี่ยแม่งกระตุกนะมันชอบสไลด์ไม่ไปอ่ะ โดนกระแทกอุ้ยเกือบโดน ใช้เลยก่อนที่จะไม่ได้ใช้ โอเค สามสิบเจ็ดวิได้อยู่ กิ้งออกมาก่อน มันคำรามอุ้ย แม่งเอ้ยเสียเวลานะ มันติดพิษด้วยทุกคนสังเกตปะ แดดไปด้านข้างยิงยิงโอเคอีกทีเดียวอีกทีเดียวทุกคนเดี๋ยวผมแดดไปข้างหน้าเลย โอ้ยบ้าเอ้ยโลภมาก <laughs> เมื่อกี้คือผมโลภมากเองทุกคน แม่งเอ้ย บัดซบจริงๆเหลือแปดวิทุกคน ซัดยาเลย โอเคเมื่อกี้ผมโลภมากเองจะ dash แบบทำเท่ไง dash ไปใส่มอนแล้วก็ยิงอัดหน้ามัน จริงๆถ้าเรา dash ออกด้านข้างก็ไม่มีปัญหาแล้วเมื่อกี้นะฮะโอเคเรียบร้อยครับแล้วก็เกมนี้ยาขาดแคลนมากทุกคนจริงๆถ้าเราแบบเล่นดีๆเนี่ยเราสามารถแบบแทบไม่ต้องปั๊มยาได้เลยถ้าเราเล่นแบบ play safe dash ออกด้านข้างไปเรื่อยๆเนาะเมื่อกี้พรีมันห้าวนะ <laughs> โอเคเรียบร้อยครับผมก็ประมาณนี้เลยแล้วก็สำหรับใครที่จะลองหาโหลดมาเล่นนะทุกคนเกมชื่อว่า Monster Hunter Now นะฮะใครที่แบบเป็นแฟนซีรีส์ Mon Hunt อยู่แล้วเนี่ยผมว่าน่าจะแบบคุ้นชินเลยแหละ craft ชิ้นส่วนมอนสเตอร์มา craft เป็นแบบอาวุธชุดเกราะแต่ละชุดมันก็จะมีแบบอันนี้อยู่เนาะมีความสามารถของชุดอยู่ใครที่เล่นธนูเนี่ยผมแนะนำเลยนะทุกคนว่าส่วนหัวเนี่ย craft เป็นของปูเก้ปูเก้เนี่ยมันจะได้โฟกัสโฟกัสมันจะช่วยให้เราชาร์จเร็วขึ้นนะฮะทำให้เกจเราเต็มเร็วขึ้นด้วยเราสามารถชาร์จธนูยิงเร็วขึ้นได้แล้วก็ส่วนเสื้อผมก็แนะนำว่าเป็นปูเก้เหมือนกันปูเก้เนี่ยถ้าเราอัปเกรดชุดเกราะไปจนเลเวลสี่เนี่ยก็จะได้โฟกัสชาร์จเร็วขึ้นเช่นกัน แล้วก็ส่วนมือเนี่ยผมแนะนำว่าเป็นไอ้นี้พูลูลุไอตัวขโมยไข่อะพอเราอัพจนเลเวลสี่เนี่ยเราจะได้ Critical Eye นะฮะเพิ่มโอกาสติดคีแล้วก็ Elast Stand เนี่ยรู้สึกว่าถ้าเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์จะได้ Defense เพิ่มด้วยนะฮะอย่าให้มันต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะ <laughs> ส่วนมากนักธนูของเราเนี่ยโดนก็คือ one shot one shot ตายเลยเมื่อกี้เห็นปะเลือดเลือดแบบเยอะๆคือ one shot ตายเลย แล้วก็ส่วนเข็มขัด อันนี้มันเรียกเข็มขัดปะวะ เข็มขัดเนี่ยผมจะใส่เป็นไอของเปาลูมูนะฮะ มันจะได้ Divine Blessing เวลาเราโดนโจมตีเนี่ยมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่ลดความเสียหายลงอะไรประมาณนี้ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือรองเท้า รองเท้าตอนนี้ผมใส่เป็นไอของไอตัวโจลาโทดอสอะไอตัวปลาไม่รู้ผมเรียกถูกเปล่า มันจะได้โฟกัสนะฮะ แต่ถ้าใครเริ่มเริ่มเล่นช่วงแรกๆเนี่ยยังไม่ต้องรีบ craft ชุดก็ได้ฮะ ใส่ที่มันบวก attack ไปก่อนก็ได้ แล้วก็ธนูเนี่ยผมแนะนำว่าช่วงแรกๆยังไม่ต้อง craft ธนูธาตุนะทุกคน ใช้เงินให้น้อยที่สุดผมเตือนแล้วนะทุกคนว่าหลังๆเนี่ยเงินมันจะไม่พอ ของผมเนี่ย craft ธนูมาแค่อันเดียวเลย จริงๆผม craft มา สาม อันเว้ย แต่ว่าผมลองเล่นและไอ้ธนูธาตุไม่ค่อย work เท่าไหร่ช่วงแรกๆนะ craft แค่อันเดียวเลย ถ้าใครจะเล่นธนูนะก็คือไอ้ธนูปูเก้ แล้วก็ถ้าใครอยากจะไปลองเล่นธนูอื่นนะ ผมแนะนำว่าช่วงแรกๆอ่ะลองหาธนูที่มันเป็นแบบเลเวลสี่เป็น spread เพราะว่า spread เนี่ยเวลาใช้เนี่ยไอ้ที่ผม dash ยิงแล้วมันยิงออกแบบเป็นหัวกระจายอ่ะเห็นป่ะมันจะเป็นอย่างนั้นฮะเพราะว่าถ้าเป็นธนูอันอื่นเนี่ยอย่างไออันเนี้ยมันเป็น pierce ไอ pierce เนี่ยก็คือถ้าเราชาร์จยิงเนี่ยมันจะยิงเป็นเส้นตรงจากหัวทะลุหางอะไรเงี้ยมันจะเป็นกระสุนเจาะซึ่งแรกๆเนี่ยมอนมันไม่ได้ตัวใหญ่มากนะฮะยิงเจาะเนี่ยอาจจะไม่ได้คุ้มเท่าไหร่แนะนำให้แรกๆเนี่ย craft ไอเนี่ยไอธนูเนี่ยใช้ยาวๆเลยทุกคนหาจังหวะ dash ดีๆจำแบบพวกแอนิเมชันการออกท่าของบอสเนี่ยก็คือ dash หลบ dash หลบยิงหัวกระจายไปเรื่อยๆเนี่ยโดยเฉพาะถ้ายิงจ่อๆเนี่ยโคตรแรงฮะเฮ้ยผม level up ได้ยังเนี่ยหุ้ย up ได้แล้วไปต่อได้นะปึ๊บโอ้ยเรียกได้ว่าตังค์หมดอีกแล้วนะตังค์ก็หมดวัตถุดิบก็หมด <laughs> สำหรับใครที่แบบจะ add มาก็สามารถ add มาได้นะครับเผื่อได้ได้ชวนกันเล่นเนอะนี่ประมาณนี้เลย คิว อาร์ โอเคครับคร่าวๆก็ราวๆประมาณนี้แล้วกันนะฮะเออแล้วธนูเนี่ยมันใช้ยิงไอตัวเล็กไม่ค่อย work ด้วยทุกคนผมส่วนมากจะทำอีกชุดไว้เป็นชุดปืนเอาไว้ยิงไอตัวเล็กๆนี่แหละแต่ปืนไม่ต้องอัพนะไม่ต้องอัพไกลทุกคน ไอธนูเนี่ยใช้ยิงไอพวกตัวกีกี้กีกี้ก็ต้องตีนะทุกคนเพราะว่ากีกี้เราต้องฟาร์มทรัพยากรจากมันในการอัพอาวุธเหมือนกันโอเคครับผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเหล่านักล่าทุกท่านที่ผ่านเข้ามาดูแล้วกันนะส่วนใครไม่ได้เล่นเนี่ยก็เข้ามาดูล่ามอนมันๆสนุกสนุกเนอะเกมแม่งสนุกจริงทุกคนผมเล่นอย่างติดเลยช่วงเนี้ยผมลง stream ตอนช่วงกลางคืนเสร็จใช่ป่ะผมก็ออกไปวิ่งก็เอาไอเนี้ยออกไปวิ่งด้วยนะฮะบ้านผมอยู่แถวแถวราชเทวีใช่ป่ะผมวิ่งไปจามจุรีสแควร์วิ่งไปแบบโหไปเรื่อย โอเคครับผมก็หวังว่าคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้จะสนุกแล้วก็ได้ความรู้แล้วกันนะฮะโดยเฉพาะคนที่แบบคิดจะมาลองเล่นสายธนูเนอะมีอะไรก็เม้นถามได้เดี๋ยวผมจะตอบให้โอเคครับผมก็หวังว่าทุกคนจะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับคลิปนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ถ้าชอบฝากกดถูกใจครับผมแล้วก็ subscribe channel ของ ohbigz กันไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับไปแล้วผมบ๊ายบาย peace วู้